เรื่องย่อละครเรื่องแผนรักฉบับร้าย อี พี ที่ ห้า ออกอากาศวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า ใบชารับบทโดยเสฏฐนันท์ ทองสมบุญ ไม่เห็นด้วยกับแผนการของอาโป ที่รับบทโดยเกียรติภูมิ บันลือชัยฤทธิ์ ที่ใช้อาย รับบทโดยสุชานุช สุธรรมวงศ์ อดีตคนรักของปฐวี ที่รับบทโดยมิกค์ ทองระย้าให้กลับมา เพื่อขัดขวางการแต่งงานของปฐวีกับสรา ที่รับบทโดยปภาวดีชาญสมร เพราะอาโปมั่นใจว่าการแต่งงานของสรากับปฐวีเป็นแผนการของปฐวี อายขอเจอกับปฐวี แต่ปฐวีกลับพาสรามาด้วย เพื่อจะบอกอายว่าเขากำลังจะแต่งงานกับสรา แต่พอมาถึงกลับเจออายนอนหมดสติอยู่ เพราะกินยาเกินขนาด ด้วยความเครียดเพราะหย่ากับสามี และติดหนี้นอกระบบ ปฐวีสงสารจึงได้แอบเอาเงินบริษัทไปให้กับอาย จนโดนชาคริต รับบทโดยกฤษฎาสุภาพพร้อมจับได้ ทางด้านสารัช ซึ่งรับบทโดยสมชายเจริญสุข น้องชายของสรา ที่รับงานถ่ายแบบ แต่กลับโดนติดกล้องแอบถ่ายตอนเปลี่ยนเสื้อผ้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมละครเรื่องแผนรักฉบับร้าย เสนอเป็น อี พี ที่ ห้า ออกอากาศในวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที รับชมสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า ชมความสนุกได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix